เอาละค่ะต่อเนื่องค่ะมากันที่สหกรณ์การเกษตรสบายอยอำเภอสบายอยจังหวัดสงขลาเขาจัดโครงการระดมทุนค่ะเพื่อลุ้นรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกได้ตระหนักนะคะรู้จักการเก็บออมและก็สร้างความมั่นคงให้กับตนเองด้วยค่ะ และวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สหกรณ์การเกษตรสบายอยอำเภอสบายอยจังหวัดสงขลานายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานนะคะในการเปิดโครงการระดมทุนลุ้นรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยทางด้านนายสุขิตจันแก้วประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรสบายอยจำกัดก็ได้ลาวาสหกรณ์การเกษตรสบายอยจำกัดได้รับจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ได้ถือกำหนดในให้เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งการออม ซึ่งก็ถือมีการปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกๆปีค่ะจนถือเป็นประเพณีนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกเรียนตระหนักและก็รู้จักการเก็บออม สร้างความมั่นคงให้กับตนเอง และก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามอุดมการณ์หลักการและก็วิธีการของสหกรณ์ภายใต้สโลแกนสมาชิกมีเงินออมสหกรณ์มีเงินทุนค่ะอีกทั้งนะคะก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกกรรมการและก็เจ้าหน้าที่โดยการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ โดยทางด้านนายสุขิตจันแก้วนะคะก็ได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะว่าปัจจุบันนะคะสหกรณ์การเกษตรสบายอยจำกัดมีเงินออมจากสมาชิกจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเศษๆค่ะแล้วก็มีทุนดำเนินการดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านเศษและก็มีสมาชิกจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปด คนค่ะเอาละค่ะนี่ก็ถือว่าเป็น โครงการดีๆค่ะที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยเกี่ยวกับการที่จะให้สมาชิกนะคะหรือว่าให้ประชาชนทั่วไปค่ะรู้จักการเก็บออมนะคะโดยรู้จักเก็บเพื่ออนาคตข้างหน้านั่นเองค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะที่พื้นที่อื่นๆชุมชนอื่นๆเนี่ยสามารถจะยึดเป็นแบบอย่างได้ค่ะ